สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ สวัสดี FC ร้าน US Group เซียงกงทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะต้องขออภัยพี่ๆที่รอชมรถ 12 ล้อนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางมาค่ะ รับรองว่าได้ชมแน่นอนนะคะ อดใจรอนิดนึงนะคะ ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ คลิปนี้เรามาชมเป็นรถ 6 ล้อกันก่อนค่ะ บอกเลยว่าคันนี้ไม่ได้น้อยหน้าเลยนะคะ สภาพหัวเครื่องคัสซีสวยมากๆค่ะ นางฟ้ามาเลยนะคะคันนี้เป็นตัวโรโบคอปค่ะ เครื่องยนต์คู่ตัวคันนี้อยู่ที่ 210 แรงม้าค่ะ สภาพคัสซีเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อย่างกับคัสซีป้ายแดงเลยนะคะคันนี้สภาพนางฟ้าเลยนะคะ เนียบๆเลยค่ะคันนี้เดี๋ยวพาชมในตัวคัสซีใกล้ๆค่ะ รถคันนี้นะคะจอดรอพี่ๆอยู่ที่ US หนองแคค่ะ จังหวัดสระบุรีนะคะ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะคันนี้เพิ่งจะประกอบเสร็จค่ะ ตอนแรกว่าประกอบเสร็จแล้วจะเอาไปล้างทำความสะอาดแล้วจะอัดคลิปให้พี่ๆได้ชมนะคะ แต่ว่าฝนตกนะคะ ช่วงนี้ฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกหลายพื้นที่เลยนะคะ ตอนนี้ก็เลยไม่ได้ล้างทำความสะอาดค่ะ ก็เลยให้ดูสภาพเดิมๆที่มาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะคัสซีคันนี้เป็นคัสซีเต็มทั้งเส้นค่ะ ไม่ใช่คัสซีปลายเลี้ยวนะคะ เป็นคัสซีท้ายเต็มทั้งเส้นเลยนะคะ เป็นคัสซีใหญ่ทั้งเส้นเลยค่ะ เหมาะกับพี่ๆที่จะไปทำรถดัมรถสไลด์รถลากนะคะ สวยๆเลยค่ะคันนี้ ใครที่จะเอาไปทำคอกเกษตรก็แนะนำเหมือนกันค่ะ มาพร้อมชุดแหนบที่หนาๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆจะเอาไปเสริมอีกหรือว่าจะไม่เสริมก็ได้นะคะคันนี้ มาพร้อมถังน้ำมันใบใหญ่ขนาดจุใจค่ะ ขนาด 200 ลิตรค่ะ สภาพสวยๆเลยนะคะ คัสซีคันนี้นะคะ วัดจากหลังเก๋งถึงปลายคัสซีนะคะ ความยาวจะอยู่ประมาณ6เมตร10ค่ะ สภาพเนียบๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในหัวเก๋งกันบ้างค่ะ สภาพภายในนะคะถือว่าผ่านเลยนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ ยังไม่ได้ล้างยังไม่เช็ดฝุ่นนะคะคันนี้ฝนตกค่ะ เดี๋ยวถ้าฝนหยุดตกเดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดแล้วจะถ่ายคลิปให้ชมอีกทีนึงค่ะ แต่ถ้ากลัวไม่ทันนะคะ ก็สามารถมัดจำไว้ได้นะคะคันนี้มัดจำไว้ได้ค่ะ หรือจะเข้ามาทดลองขับก็เข้ามาได้เลยนะคะ ที่ US หนองแคค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 0852476552 นะคะ สามารถเข้ามาชมรถได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะออยก็ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ร้าน US Group เซียงกงด้วยนะคะ คลิปนี้ออยลาไปก่อนคลิปหน้าจะพาชมรถ 12 ล้อแน่นอนเลยนะคะ คลิปนี้นะคะลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ คลิปนี้ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ